안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุการ์ดกันอีกแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้สวัสดีทุกคนเลยยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel เรียชธิดา PCS อีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะเรามีพัสดุ ที่จะ แกะให้ทุกคนดู แต่ว่าวันนี้นะคะ มันมาแค่สองอัน จริงๆแล้วมันมีอีกนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอัดคลิปมารวมกันในคลิปเดียวนะคะ แล้วก็ก่อนจะแกะนะคะ แพทก็จะเห่อการ์ดที่แพทได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แพทจะเห่อให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแพทได้มา4ใบนะคะทุกคน แต่ทีนี้เนื่องจากว่าตอนนั้นอ่ะมันแบบไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ค่ะ มันก็เลยแกะไปเลยแพทเลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนแกะนะคะ เราจะมาโชว์ให้ดูว่า4ใบที่ได้อาทิตย์ที่แล้วคืออะไรบ้าง แล้วก็เราจะ แกะไปคุยไปนะคะ คุยไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องการ์ดอาจจะออกนอกเรื่องบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยกล้องอาจจะแปลกๆ แล้วก็แสงอาจจะยังไม่สวยมาก แล้วก็อาจจะมีเสียงข้างนอกแทรกมาด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่ข้างนอกบ้านเยอะมาก แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันที่ใบที่แตกต่างใน4ใบนี้นะคะ ก็คือใบนี้เลย ก็คือ จ้า แจฮยอนค่ะทุกคน จะบอกว่า เราซื้อใบนี้มาเพราะว่าเรารู้สึกคลิกมากๆนะคะ และรู้สึกชอบแบบชอบเป็นพิเศษนะคะ ทุกคน ก็เลย F ใบนี้มานะคะแล้วก็ขอบอกกันเลยนะคะว่าแพทเป็นคนที่ไม่ใช่สายตามเก็บการ์ดทุกใบนะคะ แพทจะซื้อเฉพาะใบที่ตัวเองรู้สึกอยากได้รู้สึกชอบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีตังค์หรือเปล่านั่นเอง นี่ก็คือใบนี้นั่นเองนะคะ โอเค ใบที่สอง ใบนี้นะคะทุกคนหนึ่งสองสาม โอ้โห กล้องไม่โฟกัสเลย โอเค โฟกัสยัง นี่นะคะทุกคนก็คือ เจ้านี้นั่นเอง เสียงหาย เสียงไปหายเลย อันนี้ซื้อมาเพราะ F มาเพราะว่าชอบอีกแล้วค่ะ ก็เลย F มา <laughs> ต่อมาค่ะใบนี้ค่ะชิด ว้าว กล้องไม่ค่อยโฟกัสอะแพทต้องคอยจิ้มตลอด ใบนี้ก็คือคุณแจฮยอนอีกแล้วนะคะทุกคนแพทจะบอกว่า เซตนะมันเป็นเซตที่แบบไม่อยากข้ามนะคะทุกคนไม่อยากข้ามเพราะว่ามันมีความเป็นพระเจ้าหนักมากนะคะมันเท่มากรู้สึกชอบรูปนี้เป็นพิเศษนะคะทุกคน ต่อมา โอ้ทุกคนแพทก็ยังไม่ move on จากเซตนี้เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมว่ามันน่าจะเสื้อตัวเดียวกันเลยอะคือแพทชอบอะอันแรกคือแพทชอบมากๆเลยนะคะชอบแบบไม่มีเหตุผลนะคะก็เลย F มานะคะทุกคน สุดยอดนะ โอเคได้เวลาพัสดุแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเถอะทุกคน ก็คือจะบอกว่าก็ตื่นเต้นอีกนั่นแหละ ตื่นเต้นเป็นพิเศษพิเศษพิเศษอะไรพิเศษอะไรก่อนก็เสียตังค์หรือเปล่า มันก็ลุ้นๆดีอะค่ะทุกคนเพราะว่า เราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นคนรับพัสดุให้เรานะคะว่าพ่อหรือแม่นะคะ มีดแพทน่ากลัวมากเป็นมีดแกะสลักค่ะทุกคน โหห่อมาแน่นมากห่อมาโหดมาก รู้เลยใครนะคะทุกคนเสียงมันดังอะเพราะว่าแบบพี่แพท แม่งเปิดเพลงอยู่ข้างหน้าบ้านเลยอะทุกคน โหเขาแพ็คมาดีมาก เราจะพยายามแกะแบบอ่อนโยนแต่แบบไม่ทันแล้วอะ ไม่ทันแล้วอะทุกคน ทุกคนโอ้น้องหลุดพอดีเลย อันนี้เป็น Make a Wish Make a Wish Make a Wish ที่จะบอกว่าใบนี้นะคะแพทแบบไถเจอแล้วถูกชะตามากก็เลยจัดการทันทีนะคะทุกคนใบนี้สวยมาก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 ค่ะทุกคนดูหน้าโดยองดีโอ้ยคือแบบ Make a Wish เป็นเพลงโปรดของแพทนะคะและเป็นเพลงที่ทำให้ แพทแบบเข้ามาในด้อมนี้แบบเป็นการเป็นงานเลยนะคะคือเพลงนี้เลย ก็จะบอกว่าได้มาราคาถูกมากนะคะถูกแบบชนิดที่ว่าใบนี้ไม่ถึง100นะคะทุกคน สุดยอด อันต่อไป แกทำไมมือฉันมันดูแบบน่ากลัวแปลกๆอ่ะ คน ไม่เคยอ่อนโยนเลยอ่ะ ตายแล้ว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  กาวแน่นกาวแน่นมาก โว้ว วันนี้มีของแถมมาเป็นอ๋อไม่ใช่ของแถมอาจจะเป็นคำรีวิว อ่ะลูกอม1 เม็ดโอเคเออพอซื้อการ์ดแล้วได้ลูกอมเยอะมากเลยอ่ะเป็นธรรมเนียมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวต้องรีวิวให้เขาด้วย ระวังกีดโดนเดี๋ยวฉันจะทำไงดี แค่ขอส่องก่อนว่าระดับการ์ดอยู่ประมาณไหนนะคะ เว้ย อันนี้ไม่ใช่การ์ดแต่ว่า คนที่อยู่ในรูปมันหล่อมากค่ะทุกคนก็เลยแบบ จัดไป แต่ลักษณะมันก็เหมือนการ์ดด้วยนะคะ แต่มันแค่แข็งกว่าหรือเปล่าไม่รู้ วิ อ่อนโยนไม่เป็น Oh my god Oh my god ใจฉัน จริงๆบอกก่อนว่าอันนี้ซื้อมาแบบงงๆนะเพราะว่า ไม่ได้งงหรอกเราตั้งใจ คือเราตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแทยงอ่ะแบบ คือเราตอนแรกเราไม่รู้เรานึกว่ามันเป็นการ์ดแบบนึกว่ามันเป็นการ์ดแบบเป็นการ์ดแบบการ์ดแบบการ์ดอ่ะแต่สรุปคือมันคืออันเนี้ย อะไรวะ Cash B เออมันคือ Cash B เป็นอารมณ์แบบว่าเอาไว้ใช้สำหรับแบบอยู่เกาหลีไปเกาหลีอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบตั๋วรถไฟหรืออะไรแบบเนี้ยโดยสารอ่ะ แต่ว่าเป็นแบบหน้าแทยงไงทุกคน เนี่ยมันจะแข็งๆแบบนี้เลยนะเออเนี่ยเป็นหน้าแทยงนะคะแล้วก็เลยรู้สึกชอบในหน้านี้รูปนี้ position แบบนี้ก็เลยแบบซื้อมาเลย นี่ก็คือสิ่งที่ อยู่ณตอนนี้ที่มาใหม่ yeah
Never stop, keep breaking, I'm still working all the time.
โอเคทุกคนเรามาต่อกันอีกหนึ่งวันแล้วนะ วันนี้ก็มีพัสดุกล่องนี้มาส่งนะคะทุกคน มุมกล้องอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าวันเวลาที่พัสดุมาส่งเนี่ยไม่ตรงกันสักวันนึงเลยแล้วก็ไม่ตรงช่วงเวลาด้วยเพราะฉะนั้นมุมกล้องก็จะเปลี่ยนแล้วก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าข้างนอกมีทุกสิ่งสัตว์เลยค่ะครบเลยนะแมวไก่นกทุกอย่างโอเคแค่ปะแกะกันเร็วว่าในนี้คือใครนะคะทุกคนก็อื่นค่ะเราเปิดเพลงไปไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ไหมแต่แบบก็ต้องกอเพลงอยู่แล้วเนาะไม่เป็นไรเลย มุมกล้องแปลกไปมาก อุ๊ย ฉันดูโง่มาก คลาสสิก ไส้กรอกชีส ว้าว เป็นของแถมนะคะทุกคน ก็ thank you ด้วย นี่ทุกคน เฮ้ยหล่อมาก โอ้ โอ้ my god หล่อมากทุกคน โอเคทุกคน วันนี้เรากลับจากมหาลัยเป็นอีกหนึ่งวันแล้วที่เรากลับมานะคะ กลับมาในมุมใหม่ มุมเดิมแหละ แต่แค่เปลี่ยนสถานที่และเวลาเฉยๆนะ เราจะมาแกะพัสดุอันสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะคะ เราเพิ่งกลับจากการออกไปข้างนอกมาเมื่อกี้แล้วพัสดุก็เข้ามาเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาแกะกันเลยค่ะทุกคน พูดเดินเข้ามาเลยแม่เดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาเลยพูดเดินเข้ามาเลย ทุกคนไม่ต้องสนใจนะเราคุยกับแม่โอเคเราจะแกะไปเมาส์ไปเหมือนเดิมนะคะเราจะบอกว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างนานแล้วสักพักแล้วแหละ สักพักแล้วที่แบบว่า ใช้เวลารอน้องนะคะ แล้วก็วันนี้สิ่งที่ดีใจคือเราหมด energy กับการไปมหาลัยครั้งแรกของเรามาแบบว่าไปซื้อของไปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคือแบบว่าได้พัสดุมาเลยแล้วรู้สึกแบบดีจุยมากๆ ดีจุยมากๆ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 เลยนะคะ ทุกคนที่แบบว่าน้องพัสดุมา อุ้ยโดนของปะวะ อย่านะเว้ย นี่ โอ้โห ของกินเพียบเลยในซองนี้นะคะ ของกินเยอะมากแบบมาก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  อ้าว อ้าว โอ้ ทุกคน อันนี้มันคือของเพื่อนเราที่เพื่อนเราซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอ๋อทุกคน อันนี้ไม่ใช่พัสดุที่เราสั่งอ่ะ อันนี้เป็นพัสดุที่เพื่อนซื้อให้เราเป็นเคสโทรศัพท์ของเรา oh my god นี่นะทุกคน คือเคสโทรศัพท์จากอัลบั้มเลยนะ แบบฉีกจากอัลบั้มแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมานะคือบอกว่าเท่มากๆเลยนะทุกคน เพื่อนเราซื้อเป็นของขวัญให้เรา เพราะฉะนั้นเราจะใส่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราอยากได้เคสโทรศัพท์ใหม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าอันเก่าจะมีเยอะมากก็ตาม แต่ว่าอันนี้มันคือหน้า My Main ของเราเลยนะ ลูคัสและจอห์นนี่และมีเจโน่ด้วย โอ้จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ คือแบบว่า มีที่กันกระแทกด้วย โอ้ oh my god นี่มันพระเจ้า สุดแสนจะเท่ สุดแสนจะชิค <laughs> โอ้ยหัวเราะดังไป ขอบคุณนะเพื่อน love เป็นเพื่อนที่safe zone จะแกะไปเล่าไปเหมือนเดิมนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ขอเปิดเพลงด้วยนะ เออทุกคนคือกล่องนี้อ่ะเป็นกล่องที่ เราก็ตื่นเต้นมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินที่เราเสีย แต่เราก็ยังจะตื่นเต้นนะคะทุกคน อุ้ยเขาห่อมาน่ารักมาก เราอาจจะแกะแปลกๆไปนะคะทุกคน เดินเข้ามาก่อน คือใบนี้นะคะ เป็นการ์ดอะไรเนาะกล่องวันนี้ก็ต้องเป็นการ์ดแหละใช่ไหม เราอะ ตอนแรกเราดีนมาแล้วเราดีนไม่ได้นะคะ แบบว่า เราโดนคนดีนไปก่อนแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เลยไม่ทันนะคะ และเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ทันเว้ยเราก็เลยทักไปหาร้านอีกรอบนึงนะคะ ว่าแบบใบนี้ไปหรือยังเขาก็บอกว่าไปแล้วค่ะ มีคนดีนไปแล้วแต่ว่า ถ้าหลุดปุ๊บเดี๋ยวจะ ทักมาบอกสรุปคือใบนี้หลุดค่ะแพทก็เลยแบบได้มาตอนแรกแพทแบบเสียใจไปแล้วนะสรุปก็คือแบบได้มาทันทีแพทก็แบบเออถ้าได้ก็เอาเลยแบบ อันนี้คือของแถมทุกคนของแถมแบบหล่อมาก เสียงเพี้ยนไปแล้ว ก็คือ ตอนแรกที่เราเสียใจไปแล้วเรียบร้อยนะคะเราเสียใจไปแล้วเรียบร้อยแหละแต่ว่า พอเขาบอกว่าหลุดจองปุ๊บเราก็แบบดีใจขึ้นมาทันทีนะคะจากอารมณ์บูดๆของเราก็กลายเป็นอารมณ์ที่แบบดีดมากๆเลยค่ะ เราบอกก่อนนะเราซื้อใบนี้เพราะว่าโอเคคือเรารู้สึกว่าเราคลิกกับใบนี้มากๆเลยค่ะเราชอบใบนี้จริงๆอ่ะเราเป็นคนไม่ชอบสไตล์ที่มันน่ารักนะคะแต่ว่าพอเห็นใบนี้เรารู้สึกว่ามันแบบเฮ้ย ไม่ได้ว่ะมันคือข้อยกเว้นนะคะเราก็เลยตัดสินใจเอาใบนี้มาค่ะ ทุกคน โอ๊ยเราจะแบบ ฉันจะร้องไห้อ่ะฉันจะร้องไห้ทุกคน คือซื้อการ์ดแต่ละรอบการห่อไม่เคยผิดหวังสักคน นี่ค่ะทุกคน โอ้ยฉันจะตายเนี่ยทุกคนเนี่ยคือใบนั่นแหละเลยใบนี้เลยที่เราดีนมานะคะแล้วตอนแรกมันเราเกือบไม่ได้เพราะน้องถูกจองไปแล้วแต่ทีหลุดจองทันนะคะ คือแบบเป็นใบที่แบบน่ารักนิดๆแล้วก็หล่อหน่อยๆแบบมันเป็นแบบเรียวๆอะค่ะแล้วแพทชอบแบบมันธรรมชาติมากเลยอะทุกคนแล้วคือมันเป็นข้อยกเว้นมากๆแพทก็เลยแบบเอ๊ะใบนี้มาค่ะดีใจมากทุกคนดูสิ โอเคคลิปนี้นะคะเราก็ไปแล้วเนาะก็มันคือพัสดุกล่องสุดท้ายสำหรับ episode นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ 안녕 เราไปกับเจ๊ให้เนาะบ๊ายบาย